สวัสดีค่ะพบกับนุ้ยพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ค่ะโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไทยค่ะ วันนี้ค่ะนุ้ยจะพามาดูคันสีเหลืองค่ะ จะว้าวขนาดไหนติดตามชมกันเลยค่ะ ค่ะเราดูคันสีแดงไปแล้วค่ะ แต่ตอนนี้เราจะมาดูสีดำตัดสีเหลืองค่ะ ว่าจะหล่อแบบไหนแนวทางการแต่งค่ะคล้ายกันหมดเลยค่ะ แต่เราจะเพิ่มออปชั่นพิเศษ จะเพิ่มยังไง มาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ กระจังหน้าของเราค่ะทำสีใหม่ค่ะ เป็นสีเหลืองตัดดำค่ะ ตัวนี้เป็นความชื่นชอบเฉพาะตัวของลูกค้าเลยค่ะหล่อมากเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับไฟค่ะ ไฟ double light ค่ะ เวลาเราเปิดประตู ตัวนี้ก็ไฟจะสว่างขึ้นให้ค่ะ กระจังหน้าของเราค่ะ ดีไซน์ใหม่ค่ะ เป็นแบบคุณภาพสูงเลยค่ะ เกรด เอ เลย แล้วก็มีช่องระบายอากาศให้เหมือนรถคันเดิมค่ะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับกันชนหน้าค่ะ Hamer ค่ะกันชนเหล็กค่ะ เป็นมุมค่ะ มุมชนด้านหน้าค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นเหล็กคุณภาพสูงเลยค่ะ จาก Hamer ค่ะ ตัวนี้ค่ะถ้าสมมติว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ ตัวนี้ค่ะก็จะยึดกับตัวรถของเรา แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้า แล้วก็ตัวรถเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เซ็นเซอร์ของเราลูกค้าเห็นไหมคะ เห็นจุดเซ็นเซอร์ของ Hamer ไหมคะ ลูกค้าสังเกตดูเลยค่ะ เป็นชิ้นส่วนค่ะ อย่างดีเลยค่ะทำงานเนียบมากมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ ลูกค้าดูเซ็นเซอร์นะคะ ตัวนี้ค่ะ เขาทำออกมาเพื่อรองรับจริงๆค่ะสำหรับ Next Gen Ranger ค่ะ ตัวนี้ค่ะคุณลูกค้าเป็นไฟเลี้ยวได้ด้วยค่ะ เพิ่มไฟสว่างเพิ่มขึ้นค่ะ ในส่วนของรถเรายกขึ้นมาค่ะ ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็จะส่องสว่างในอับพื้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะส่องสว่างในถนนปกติค่ะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มความสว่างในทางที่มืดค่ะ มองเห็นเพิ่มมากกว่าคนอื่นถึงสองเท่าเลยกันค่ะ นอกนั้นเท่านั้นยังไม่พอค่ะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ด้วยค่ะ ลูกค้าจะได้มองเห็นได้ชัดเจนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับห่วงค่ะ ห่วงลากจูงค่ะของตัวนี้ค่ะ ก็ยังทำเป็นสีเหลืองอีกด้วยค่ะ เพื่อให้เข้ากับตัวรถนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้ที่นุ้ยชอบมากเลยค่ะ กันแคร่ค่ะ ด้านล่างของเราค่ะ เป็นของ Hamer ค่ะ แต่ทำเป็นสีดำนะ หรือว่าลูกค้าอยากทำเป็นสีเหลืองก็ได้ค่ะ ตัวนี้ทำหน้าที่อะไร ป้องกันพวกหินพวกหญ้านะคะ หรือว่าในการเกี่ยวต่างๆนะคะ ที่จะทำให้เครื่องยนต์ด้านล่างของเราค่ะ เกิดความเสียหายได้ตัวนี้ค่ะ สามารถป้องกันรถให้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เป็นชิ้นส่วนที่เล็กน้อยนะคะ แต่ว่าให้คุณประโยชน์สูงมากเลยทีเดียวค่ะ เรามาดูด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างของเราค่ะ โอ้อันนี้แปลกตามากเลยค่ะ นุ้ยเพิ่งเคยเห็นเลยค่ะ ตัวนี้เป็นซุ้มล้อค่ะทำเป็นสีเหลืองค่ะทุกคนทำเป็นสีเหลืองหล่อมากๆเลย สีดำตัดสีเหลืองมันเป็นอะไรที่ลงตัวมากเลยค่ะ ช่วงแรกของนุ้ยค่ะ นุ้ยเปลี่ยนยางใหม่เลยค่ะ เป็นยาง บี เอฟ ค่ะ ยางเทพเลยค่ะ ตัวนี้ใช้ใน Raptor นะคะคุณลูกค้า ตัวนี้ค่ะซีรีส์ยาง สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบแปด ค่ะ ตัวนี้ค่ะใส่แม็กโออิซิสค่ะสำหรับล้อ สิบแปด ของเราค่ะ จริงๆแล้วถ้าใส่ขอบ ยี่สิบ ค่ะ รถก็จะสูงขึ้นอีกนิดนึงค่ะ แต่ว่าตัวนี้ใส่ สิบแปด รถเลยทรงนี้ค่ะ ลูกค้ามองเห็นชัดเจนไหมคะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับปีกนกค่ะ ปีกนกปรับองศาค่ะทำหน้าที่อะไรเวลาเรายกรถขึ้นค่ะ ตัวนี้ลูกค้าสังเกตเลยนะ พอพอยกขึ้นนะคะ ตัวนี้มันจะหุบเข้าค่ะ ยางสังเกตนะคะ ยางก็จะหุบเข้าอย่างนี้ค่ะ ตัวปีกนกทำหน้าที่ค่ะทำให้ตัวยางค่ะ อยู่ระหว่างกลางได้ดีค่ะ นั่นนั่นหมายความว่าเวลาเราขับค่ะ หรือว่าในการออฟโรดหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ จะทำให้รถอยู่ในสภาพที่ใช้งานเหมือนกับค่าโรงงานนั่นเองค่ะทุกคน โอเคค่ะ ต่อมาเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็น bi-turbo ค่ะ bi-turbo หมายความว่าไงทำงานสองลูกค่ะ ในระดับความเร็วที่ต่ำแล้วก็สูงค่ะ ตัวนี้จะทำงานให้ทั้งรอบต่ำและก็รอบเร็วค่ะทำหน้าที่อะไรเพื่อให้ประหยัดน้ำมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็แรงอีกด้วยค่ะ แรงม้าถึง สองร้อยสิบ แรงม้า รอบความเร็วทั้งต้นแล้วก็ปลายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับคนที่ชอบความเร็วแล้วก็ออฟโรด two in one เลยค่ะ ด้านล่างของเราค่ะ นุ้ยใส่ตัวบันไดข้างของ Hummer ค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นตัวซีรีส์ใหม่เลยค่ะ มีกันลื่นให้ทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็เวลาเปิดประตูค่ะ ทุกคนก็จะมีไฟส่องสว่างตรงนี้ค่ะ อ่ามีไฟส่องสว่างค่ะ เพื่ออะไรคะเพื่อป้องกันเราจะได้แบบว่าเห็นเห็นอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับเราอ่ะเราจะได้หลีกเลี่ยงได้นั่นเองค่ะ แล้วตัวนี้ค่ะที่นุ้ยจะนำเสนอมากเลยนะคะเป็นฟังก์ชันเล็กน้อยมากๆเลยค่ะ แต่ว่าให้คุณค่าทางกับเราเพิ่มความปลอดภัยให้กับเราเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาค่ะ ตัวนี้ของนุ้ยนุ้ยชอบมากๆเลยค่ะ ใครที่เจอปัญหากล้องโหลดช้าค่ะ กล้องโหลดช้ามองไม่ชัดตัวนี้ไม่เลยค่ะ ตัวนี้ชัดเจนมากๆเลยค่ะ ตอบสนองเร็ว เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะภาพก็จะมาเลยแล้วก็ใช้งานชัดนั่นเองค่ะ แล้วเวลาเราเปิดประตูค่ะคุณลูกค้า ตัวนี้ค่ะไฟค่ะที่นุ้ยชื่นชอบมากๆเลยค่ะ มันก็จะส่องสว่างลงด้านล่างของเราค่ะ เพิ่มความปลอดภัยเป็นสองระดับด้วยกันค่ะ ตัวนี้ค่ะนุ้ยดีไซน์ตัวสติกเกอร์ใหม่ค่ะ แล้วแต่ความชื่นชอบของคุณลูกค้าเลยค่ะบอลเรามือจับค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นฟังก์ชันที่เล็กน้อยมากๆเลยค่ะ แต่ว่าคุณภาพของมันคับจอมากเลยค่ะ ป้องกันรอยขีดข่วนค่ะสำหรับตัวรถของเราค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะใช้งานนานถึง ห้า ปีก็ตามตัวนี้ป้องกันรถเราไม่ให้เกิดรอยเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ฟิล์มติดตั้งแล้วค่ะกันสาดติดตั้งแล้วค่ะกันสาดทำหน้าที่อะไรคะเวลาเราเปิดกระจกค่ะที่มีฝนตกตัวนี้ป้องกันไม่ให้น้ำฝนของเราเข้ามาในตัวรถนั่นเองค่ะตัวเล็กหลังคาฮัมเมอร์ค่ะตัวนี้ค่ะทำงานยังไงค่ะมีไฟ แอล อี ดี ค่ะเวลาเราจอดรถข้างทางตัวนี้ก็จะมีไฟค่ะส่องสว่างให้รถเรามองเห็นได้ชัดเจนค่ะเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าค่ะตัวนี้เท่านั้นยังไม่พอค่ะสามารถบรรทุกหนักได้ถึงสามร้อยกิโลกรัมด้วยกันค่ะด้านหลังของเราตามนุ้ยมาเลยค่ะเป็น roll bar หลังค่ะของฮัมเมอร์นั่นเองค่ะตัวนี้ดีไซน์เก๋ไก๋ไม่เหมือนใครเลยค่ะมีไฟเบรกดวงที่สามค่ะตัวนี้มองเห็นได้ชัดเจนค่ะมีไฟ แอล อี ดี เวลาเราถอยหลังไฟตัวนี้ก็จะติดขึ้นให้นะเพราะนั้นยังไม่พอค่ะคุณลูกค้ามีไฟเบรกจากกระบะหลังด้วยค่ะเพิ่มความมองเห็นได้ชัดเจนเพิ่มขึ้นถึงสี่เท่าห้าเท่าไปเลยค่ะตัวนี้ค่ะตัวกันกระแทกหลัง เอฟ โฟร์ อาร์ ดี ค่ะตัวนี้ทำเว้าค่ะให้มองกล้องมองเห็นได้ชัดเจนเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะตัวนี้ใส่เพื่ออะไรคุณนุ้ยเพื่อความหล่อเพื่อความพอใจนั่นเองค่ะแค่นี้เองค่ะคุณลูกค้าด้านหลังของเราค่ะใส่เข้าไปเลยฮัมเมอร์ค่ะตัวนี้ฮัมเมอร์ทั้งคันเลยค่ะฮัมเมอร์ของเรามีการลื่นให้แล้วก็มีไฟให้นะคะพร้อมห่วงโอเมก้านะคะในสำหรับการลากจูงเกิดขึ้นค่ะหรือว่าใส่เพื่อความหล่อนั่นเองค่ะ เรามาดูภายในกันนิดหน่อยค่ะ สนใจข้อเสนอสุดพิเศษกับนุ้ยพระนครค่ะไม่ว่าลูกค้าจะแต่งแบบไหนค่ะยกสองยกสามจัดให้ได้เลยค่ะ ช่องทางการติดต่อของนุ้ยค่ะที่ inbox นุ้ยค่ะ Facebook นุ้ยค่ะนุ้ยพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ค่ะหรือเบอร์โทรนุ้ยค่ะศูนย์ หก ห้า เก้า สาม ห้า สาม สาม เก้า แปดค่ะใครที่ติดตามช่องทางทาง YouTube ค่ะอย่าลืมกด subscribe ให้นุ้ยด้วยนะคะติดตามกันคลิปหน้าค่ะว่านุ้ยจะพาชมรถคันไหนบ้างสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ